นี่คือเมืองที่ไม่เคยกลัวฤดูน้ำหลากเมืองเก่าสุโขทัยเพราะมีระบบชลประทานที่ดีเยี่ยมจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกเมืองสุโขทัยถูกสร้างอยู่บนลานตะพักลำน้ำเพื่อหลีกหนีปัญหาน้ำท่วมสายน้ำจะลาดเทลงมาจากเทือกเขาประทักแล้วไหลผ่านเมืองสู่แม่น้ำยมที่อยู่ห่างไปถึง สิบสอง กิโลเมตรแต่นั่นก็ทำให้สุโขทัยขาดน้ำในหน้าแล้งจึงต้องมีวิธีกักน้ำก่อนน้ำไหลลงแม่น้ำยมหมดน้ำจากเทือกเขาจะถูกรองรับด้วยสรีดพงหรือทำนบคันดินเพื่อชะลอกักเก็บและชักน้ำเข้าเมืองโดยให้น้ำไหลไปที่คลองเสาหอเชื่อมไปที่คูเมืองและคันดินสามชั้นซึ่งในเมืองมีการขุดสระน้ำถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแห่งยังมีถนนพระล่วงที่ใช้ขึ้นเหนือลงใต้เป็นคันดินช่วยชะลอน้ำอีกแรงด้วยถ้าน้ำมาทางทิศเหนือจะถูกชะลอกักเก็บที่คูน้ำคันดินและบารายของวัดพระพายหลวงพื้นที่ชุมชนช่วงแรกของเมืองสุโขทัยถ้าน้ำมีมากไปก็จะไหลล้นไปที่คลองแม่รำพันก่อนลงแม่น้ำยมโดยต้องผ่านทำนบเจ็ดอและทุ่งทะเลหลวงที่คอยรับน้ำให้กับพื้นที่เกษตรทิศตะวันออกของเมือง